ขยับเข้ามาหน่อยสิป้า โอ้โห สวัสดีค่ะ
กลัวแดด สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสวัสดีพี่เดือนด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราด้วยวันนี้
จ้า ค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ กับรถกระบะเชิงพาณิชย์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะอ่ะ เอาคันแรกก่อนพี่เดือนเพราะว่าอากาศร้อนมาก
จ้ะ ค่ะ
เนาะไปคันแรกก่อน คันนี้นะคะ Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ความสูงของตู้ประมาณเมตรห้าสิบห้าถึงเมตรหกสิบ
ค่ะ
นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ไม่เคยมีมาก่อนตู้เย็นแล้วถูกขนาดนี้
ถูกมากๆเลยค่ะ
นะ
ถูกจนอึ้งเลยนะคะ ตอนนี้นะ ถูกจริงๆ
เป็น เป็นตู้เย็นเคลื่อนที่
ค่ะ
เนาะพี่เดือนขับไปได้ส่งของไปไกลๆต่างจังหวัดได้
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศได้เลยนะคะ
นะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์คันนี้
ค่ะ
คันนี้อาจจะต้องใช้เงินดาวน์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ใช้เงินดาวน์ออกรถประมาณ แปดหมื่น บาท
ค่ะ
นะคะ เพราะอะไรพี่เดือน
ออกรถ อ่า ตัวนี้ตู้เย็นเนาะ โดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่า อ่า มันจะไม่รวมตู้ มันจะแค่กระบะเดี่ยวๆนะ
ค่ะ
มันจะ
ให้แค่หัว
ถูกต้อง มันก็ให้แค่หัว หัวกระสือนะเขาเรียก
ราคา
นะคะ ให้ อ่า ราคาเขาจะให้แค่ตัวรถ แค่หัวกระสือ
จ้ะ
ตัวตู้ อ่า ไฟแนนซ์เขาจะไม่ได้ให้ยอดมานะ มันก็เลยจะทำให้มีส่วนต่าง ระหว่างตู้กระบะตอนเดียวกับ อ่า ตู้ ตู้เย็นเนี่ย ราคามันจะต่างกัน ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ราคามันจะต่างกันนะคะ ตรงนี้เนาะ มันก็เลยมีความแตกต่างตรงที่ว่ายอดจัดได้เท่ากันกับกระบะตอนเดียว ทำให้มีส่วนต่างของเงินดาวเข้ามานะคะตรงนี้
อ่ะ อ่ะมามาดูนะคะคันนี้สวยแค่ไหนคันนี้เป็นรถบ้านนะคะเป็นรถบ้านไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถเจ้าของใช้โซมเป็นรถเจ้าของใช้งานเองแล้วก็เขาใช้งานดูแลรักษารถดีมากคันนี้ไฟนะคะตัวนี้เห็นไหมคะไฟจะเป็น
อือหือ
minor change แล้วพี่เดือน
ค่ะ ใช่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ
คันนี้คือดีอย่างหนึ่งคือพี่เดือน
จ้ะ
ดีไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวนะคือล้อเนี่ยทั้งสี่ล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อผ่า
อ่าดูล้อค่ะ
นะเป็นล้อผ่าสี่ล้อเลย
ผ่าทั้งหน้าทั้งหลังส่วนมากที่เราเห็นจะผ่าแต่ข้างหลัง
จะผ่าแต่ข้างหลัง
แต่อันนี้ข้างหน้าก็ผ่า หายากมาก
ใช่
มีน้อยมากในเต็นท์เรามีแค่คันเดียว บอกได้เลยว่ามีแค่คันเดียวนะที่เป็นล้อผ่าทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
อ่าเป็นล้อผ่านะคะเสริมแหนบมาแล้วนะคะสามารถบรรทุกหนักได้นะคะ
เราก็จะไปไม่ได้ ค่ะ
อ่าตัวถังตัวตัวตู้นะคะเราให้ดูภายนอกก่อนตัวตู้นี่มีบันไดออกมาตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะคะตู้นะคะแค่ดูภายนอกเรารู้เลยว่าได้ความมาตรฐานแค่ไหน
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
ตู้หนาทนอัดโฟมนะคะแช่เย็นได้
ค่ะ อย่างดีเลย
นะคะ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูภายใน
ค่ะ นี่ค่ะเปิดง่ายๆเลยนะคะ
ทาราดำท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 ำ
ตรงนี้ อ่าเนี่ยค่ะ มีม่านมีอะไรครบเลยนะคะ
อ่ะ
ตรงนี้นะ
โอ้โหพี่เดือนจ๋า
มีร่องระบาย้น้ำอย่างดีเลยนะคะ
ตู แอร์ใหญ่มากพี่เดือน
ค่ะ แอร์ใหญ่ โอ้โห อันนี้ต้องเย็นฟิตถึงขั้นติดลบแน่ๆนะคะ ตัวนี้นะ ติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
นะ
ข้างในมีไฟ daylight นะคะเนี่ยเฉียงๆเวลาเราเปิดไฟเนาะเวลาลงของส่งของหรือว่าลูกค้าเอาไปเนาะ
จ้ะ อ่าฮะ ส่งของกลางค่ำกลางคืนใช
รอเวลา อ่าร่อเวลาสมมุติไปตีห้าเขาต้องส่งของหกโมงนี่รถตู้เย็นคันนี้ไปเปิด่ไฟแล้วเอาของลงได้เลย
อ่า ใช ใช่ค่ะ
นะคะ นี่ก็คือผ้าปิดเรียบร้อยคือคันนี้พร้อมจริงๆนะพี่เดือน
พร้อมมากค่ะ
ตู้ความมาตรฐานของตู้นี่คือตู้แช่ฟิตจริงๆนะคะ
ค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้นะก็คือเป็นสแตนเลสทั้งคันทั้งตู้
มันต้องเป็นแบบนี้ เป็นสแตนเลสอัดโฟมเขาจะอัดโฟมมาเพื่อความเย็น
ใช่ มันจะเก็บความเย็นนะเก็บความเย็นได้เยอะเลยนะคะตรงนี้นะ
ค่ะ อ่า แล้วก็มีร่องระบายน้ำนะคะแล้วก็
ร่องระบายน้ำไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขัง
ใช่แล้ว
ค่ะถ้าน้ำขังของเราก็บูดก็เน่านะคะตรงนี้นะมันจะกลายเป็นน้ำเสียไปนะคะตรงนี้
ค่ะ
น้ำเสียสามารถระบายลงที่พื้นข้างล่างได้เลยนะคะตัวนี้
ค่ะ
เหล็กทุกอย่างแข็งแรงคงทนหมดนะคะตรงนี้
อ่ะ ค่ะรถนะคะ Transport นะคะข้างบนหลังคานะคะไฟจะต้องมีครบนะคะข้างบนไฟท้ายแล้วก็ไฟข้างล่างนะคะมีครบนะคะไฟส่องป้ายเวลากลางค่ำกลางคืนวิ่งไปนะคะต้องมีไฟนะคะไฟท้ายต้องติดทุกดวง
จ้ะ จ้ะ
นะคะไป
นะเดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวไปดูภายในเนาะภายใน ยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะคะแล้วก็นี่ที่เปิดปิดที่ทำอุณหภูมินะคะ
จ้ะ
ใครอยากวัดอุณหภูมิใครอยากรู้อุณหภูมินะคะก็สามารถมาทดสอบก่อนได้ความสูงของตู้เมตรห้าสิบอุณหภูมิติดลบนะคะคันนี้นะคะติดลบได้ถึงยี่สิบไหมพี่เดือน
ติดลบได้ค่ะ
ค่ะนี่ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าเป็นรถหัวเดียวนะคะก็เหมือนเดิมหัวเดียว
ค่ะ
standard เลยแต่ตัวเนี้ยจะดีคือภายในเขามาสวยเพราะว่าเขาใช้รถเองเจ้าของเขาขับเองเขาดูแลรักษาทั่วถึงนะคะสวยทั้งภายในภายนอกไม่พอนะคะห้องเครื่องนะคะ เราจะพาไปดูนะคะสภาพเครื่องนะเครื่องนะคะสอง สองพันห้าร้อยซีซีนะคะเครื่องดีเซลนะคะเป็นตัว All New นะคะเครื่องตัวใหม่แล้วคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ตัวเดียวกันปี สองพันสิบสอง
ค่ะ
แต่ได้ตู้ของ เอ็ม พี ซี Cool
จ้ะ
นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ราคาเท่ากันลูกค้าถามทำไมเท่ากันนะคะทุนคนละทุนนะคะแต่ความเย็นเท่ากันความเย็นเหมือนกันแพงที่ตู้เฉยๆ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
นะคะเพราะตู้ที่ได้มาตรฐานคือตู้ เอ็ม พี ซี Cool เวลาเราซื้อต้นทุนเราก็แพงกว่านะพี่เดือนคันนี้ใช้เงินดาวออกรถประมาณ
จ้ะ
แปดหมื่น บาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะใช้เท่ากันเลยค่ะ
ได้ทุกอาชีพนะคะหาบเล่แผงลอยนะคะทำร่วมขนส่งนะคะธุรกิจส่วนตัวขายส้มตำข้างถนนก็ซื้อได้นะคะมา
ค่ะ
มาดูสภาพ
อ่ะนี่ตัวนี้จะแตกต่างกันเนาะข้างหน้าเป็นกระทะธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะปกติจะรองรับน้ำหนักข้างหลังอย่างเดียว
ข้างหลังอย่างเดียวค่ะ
นะคะฉะนั้นข้างหลังก็ต้องเป็นล้อผ่าล้อผ่าเสริมแหนบนะคะ
อีซู จ้ะ
บรรทุกได้ขนได้นะคะเป็นตันๆเลยนะคะ
อ่าฮะค่ะ นี่เลยนะคะกระทะผ่านะส่วนมากในมาตรฐานของตู้เย็นก็จะใส่กระทะผ่าข้างหลังเสริมแหนบเข้าไปกี่เส้นก็ว่ากันจะบรรทุกกี่ตันก็ว่าไปนะเอาตามอ่า น้ำหนักที่เราแบบสามารถบรรทุกได้เลยนะตรงนี้
ใช่ นะคะแล้วก็ของเราลงทะเบียนถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างนะคะ ความสูงเท่ากันพี่เดือน
ค่ะเมตรห้าสิบนะคะตัวนี้
เมตรความสูงเมตรห้าสิบเท่ากัน ความกว้างเมตรแปดสิบความยาวสองเมตรสี่สิบเท่ากัน
จ้ะ ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นสองตู้นี้นะคะ ความสูงภายในตู้เมตรห้าสิบไปแช่เป็ดแช่ไก่เช่แช่เนื้อแช่วัวได้เลยความเย็นติดลบนะคะ
อือหือ จ้ะ
แล้วก็ภายในนะคะ คอมตู้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
นะคะใหญ่ฉะนั้นคอมตู้ใหญ่นะคะ มันจะทำให้เราแช่ของฟิตนะคะบางคนเจอตู้
ค่ะเย็นจัดแช่แข็งเลยนะคะ ตรงนี้นะ
ค่ะ แช่แข็งเลยอันนี้แข็งเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
อ่ะแล้วก็นี่บันไดคือคล้ายๆกันเลยสองคันนี้นะคะ แต่มาคนละเจ้าของนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คล้ายๆกันเรานำมาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูลูกค้าชอบบางคนดูแล้วซื้อคันหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะ
ค่ะ
รถสวยทั้งคู่รถบ้านนะคะไม่ใช่รถเช่านะคะคันนี้สวยจริงๆนะอ่ะข้างหลังบันไดอุ้ยร้อนนี่
อือฮึ จ้ะ ร้อนมากค่ะ
บันไดก็จะมีไฟครบหมดเลยนะคะ
จ้ะ
ตู้เย็นนะคะถ้าเป็นตู้แช่ตู้ฟิตนะคะ แจ้งลูกค้าก่อน ถ้าปีรถตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยจะใช้เงินดาวน้อย
ค่ะ อะฮะ
นะคะ ถ้าปีอ่อนลงมา สิบสี่ ลงมาเนี่ยที่ใช้เยอะเพราะว่ายอดจัดได้น้อยแต่ถ้ารถปีใหม่ๆขึ้นอย่างปี
ใช่ค่ะปีมันเก่า ค่ะ
สิบห้า สิบหก ขึ้นไปนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าใช้เงินดาวประมาณ ห้าหก หมื่น
ใช่สี่ห้าหมื่นก็ใช้ได้
นะคะ สี่ห้าหมื่นก็ใช้ได้นะอย่างที่พี่
ใช่ค่ะ นะแต่ขอเป็นปีใหม่ๆนะสิบแปดขึ้นเนาะสิบเก้า
อ่าอย่างที่พี่เดือนจองเนาะตัวนั้นใช้เงินไม่เกิน
ใช่ใช่
ห้าหมื่นบาท
ไม่เกินห้าหมื่นเลยค่ะ ตรงนั้นนะ
อ่านะคะ แต่ฟรีดาวรถตู้เย็นไม่มีนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะฟรีดาวไม่มี
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือสี่ห้าหมื่นคือขั้นต่ำแล้วนะคะ ตรงนี้
คุณบอกว่าไปซื้อแล้วฟรีดาวนั่นคือคุณต้องไปจ่ายค่าตู้ต่างหาก
ถูกต้องค่ะ
นะคะแต่ของเราราคา สี่ห้าหมื่นรวมตู้แล้วคุณใช้งานได้เลยวิ่งได้เลย
อ่าฮะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเสริมแหนบเพิ่ม ไม่ต้องไปลงล้อผ่าเพิ่ม
พร้อมเลยจ้ะ
ไม่ต้องไปเสียภาษีจดทะเบียนเพิ่ม
จ้ะพร้อมมากใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ต้องไปจดลงตู้บรรทุก ไม่ต้องไปตรวจอะไรเลย
อ่าฮะ
เอารถไปใช้งานได้เลย
ค่ะ จ้ะ
นะคะ ฉะนั้นลูกค้าขาซื้อรถต้องซื้อแบบที่พร้อมลงทุนนิดหน่อย
พร้อมแล้วนะคะ
นะนั่นคือเงินของคุณอีกเดือนหนึ่งสองเดือนคุณก็ได้เงินคืนได้กลับมา
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
มากกว่าที่คุณลงทุนดาวไปอีก
ถูกต้องค่ะอ่ะ
นะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
ภายในคันนี้ก็เหมือนกันภายในเขาใหม่นะคะ ภายในสภาพดีนะคะ คันนี้ก็เขาจะแต่งพวงมาลัยมาแล้วนะคะทำพวงมาลัยแต่งมาแต่อย่างอื่นไม่ได้แต่งเครื่องเดิมนะคะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็นี่ที่เปิดปิดที่เปิดละลายความเย็นนะคะ คือรถถ้ามันเป็นตู้แช่นะพี่เดือนเขาจะต้องติดเอ่อที่เนี่ยของ
ค่ะ
เอ็ม พี ซี เลยทำไม
อุณหภูมิ
ทำไมทำไมลูกค้าถึงเล่น เอ็ม พี ซี เพราะว่าเขามีเอ่อ maintenance ทั่วประเทศ
ค่ะ จ้ะ
นะคะ ไม่ว่าที่ไหนเอาไปใช้ที่ไหนเขาก็มี maintenance ทั่วประเทศขอนแก่นเชียงใหม่เชียงรายแม่สอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใต้นะคะ
มีทั่วประเทศเลย
มีทั่วประเทศนะคะ ถ้าเป็นตู้เอ็ม
ค่ะ
พี ซี Cool นะ ภายในก็สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะอ่ะนี่คือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็น All New กำลังขับเคลื่อนดีขับดีนะคะ สภาพดี
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดเรานะคะ ขอบลูกขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
จ้ะ จ้ะ